สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆที่รักทุกท่านนะครับ ก็อยากจะ เอ่อเชิญชวนนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ การประชุมประจำสัปดาห์ของ Innovation Group นะครับ ซึ่งเรามีการประชุมทุกวันเสาร์นะครับ เวลา บ่ายโมงนะครับ ซึ่งกิจกรรมของเรา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ มิถุนาที่จะถึงนี้นะครับ เราก็จะมีการ ประชุมเหมือนเดิมนะครับ แต่กำหนดการของเราเป็นอย่างนี้นะครับน้องๆครับ เที่ยงนะครับเรามีอาหารรอรับไว้เรียบร้อยนะครับ มาร่วมทานอาหารด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ การประชุมเวลาบ่ายโมง ก็จะมีการเปิดประชุมโดยคนที่เป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับ ที่มีผลผลิตสูงสุดในสัปดาห์ นั้นๆนะครับ ซึ่งยังเหลือเวลาอีกหลายวันนะครับ ที่จะสามารถทำเบี้ยนะคือทำผลผลิตที่เป็นอันดับหนึ่งในการที่จะเปิดประชุมนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงของคลินิกนักขายนะครับ คลินิกนักขายก็จะเป็น คนที่ขายได้ก็จะมาแลกเปลี่ยนว่าขายยังไง ปิดการขายยังไงก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ถ้าคนที่ขายไม่ได้ก็จะรู้ว่าทำไมถึงขายไม่ได้ และช่วยกันแก้ปัญหาเปรียบเสมือนหมอที่คอยรักษาคนไข้นะครับ ในกิจกรรมของเอ่อวันเสาร์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการแบ่งกลุ่มนะครับ แบ่งกลุ่มนะครับ แบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เนี่ย เราก็จะมีนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดเปิดใจเปิดการขายหาข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อก่อนที่จะพบลูกค้านะครับ ซึ่งเวิร์กช็อปนี้หรือกลุ่มนี้เนี่ยจะมี ท่านสวัยเพชรพันธ์นะครับ เป็นผู้ที่คอยที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ในกลุ่มที่สองเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นการออกแบบนะครับ หลังจากเปิดใจหาข้อมูลแล้ว ออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบว่าจะไปทำแบบไหนขายแบบไหนยังไงนะครับ เวิร์กช็อปนี้เราจะมีคอมพิวเตอร์เพื่อให้คิดคำนวณออกแบบได้เลยนะครับนะว่าอายุเท่าไหร่เบี้ยเท่าไหร่ยังไงเนี่ยก็จะสามารถ consult ออกแบบผลิตออกแบบประกันได้เลยนะครับ ซึ่งช็อปนี้ ก็จะมีอาจารย์อาร์มนะครับ ซึ่งเป็นทางฝึกอบรมเนี่ยก็มาช่วยนะครับ ก็จะรับผิดชอบในการให้คำปรึกษาในการออกแบบต่างๆ หลังจากนั้นก็ไปกลุ่มที่สามนะครับ ก็เป็นเรื่องของการสรุปปิดการขายนะครับ ข้อโต้แย้งและการต่อลูกค้านะครับ ซึ่งก็เวิร์กช็อปนี้ก็จะมีคุณคณพจน์ศรีสุขใสเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ ในการที่จะ ทำยังไงที่จะสรุปและปิดการขายให้ได้นะครับ และก็ขอต่อลูกค้า หลังจากนั้นเราก็มารวมกันนะครับ มารวมกันแล้วก็สรุปว่าการทำเวิร์กช็อปเนี่ยได้ประโยชน์ยังไงบ้างใคร ได้อะไรกันบ้างนะครับ และก็จะมีการมอบรางวัลประจำสัปดาห์นะครับ มอบรางวัลแล้วก็ประกาศการแข่งขันประจำสัปดาห์ในสัปดาห์ถัดไป แล้วก็สรุปปิดการประชุมนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในแต่ละสัปดาห์ของเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับน้องๆนะอาทิตย์หนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่งเพื่อเพิ่มเติมความรู้นะเราต้องมีความรู้ในการที่จะไปคุยกับผู้มุ่งหวังนะผู้มุ่งหวังวันนี้เขารอตัวแทนอยู่นะครับ ว่าตัวแทนของเขาใครบ้างที่สามารถให้คำปรึกษาให้คำแนะนำมีความรู้พร้อมที่เขาไว้วางใจในการที่เขาจะซื้อกรมธรรม์นะครับอันนี้ที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็เป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะมีการบันทึกมีการเอ่อเอ่อทุกอย่างไว้ให้ทำไว้ให้กับทุกท่านได้ติดตาม follow นะครับ เรียนเชิญนะครับน้องๆชาว Innovation ทุกท่านนะครับ เข้ามา พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะครับ อย่าลืมนะครับ แชมป์เปิดประชุมมีรางวัลพิเศษด้วยครับ พบกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะครับ